โพกลงมาแล้ว
พูดเรื่องจริงนะมันปวดจริงๆนะปวดโอ้โหทรมานระกำพลิกคว่ำพลิกหายอยู่นั่นแหละใต้เขานี่มันจี๊ดลงไปแต่สะโพกเวลามันร้าวนี่นะ คือ <coughs> ร้าวจากนี่ลงไปดูฝ่าเท้าเลยแม่ชื่อแม่บัวหลันสนับบุญ
อายุ
อายุ77 ปี อาการก่อนหน้านี้ปวดขาที่แรกปวดขาข้างซ้ายใต้เข่า ไปจนถึงฝ่าเท้า แต่พอต่อมาเนี่ยมันปวดตั้งแต่สะโพกข้างขวาเนี่ย ไปตลอดฝ่าเท้ามันเป็น อย่างเงี้ย
เป็นมานานแค่ไหนคะแม่
โอ้ยเป็นมา2 ปีกว่าแล้ว แต่ปีนี้เป็นมาก ค่ะไป ก็พอดีมาเปิด โทรศัพท์เห็น เขาให้เบอร์โทรมาใช่ไหม ก็โทรไปก็ไปเจอไอ้หนูนั่นแหละ พอกินใหม่ๆนี่นะ มันรู้สึกมันปวดนะ มันปวดตอนกลางคืนนี่ปวดมาก แต่พอประมาณอาทิตย์กว่า ไปหา4 วันก็มันเบาอ่ะสังเกตตัวเองใช่ไหม ตื่นเช้าตี 5เนี่ยพอเราลุก มันรู้สึกว่าเบาหวิวหวิวเดินได้สบายอ่ะ
คุณแม่ทานมากี่อาทิตย์แล้วคะ
ก็ได้เดือนหนึ่งเลยนะ ครบ7 วันซืนเนี่ย ได้เดือนหนึ่ง
อาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะก็ถึงได้โทรหาว่าอยากได้อยากสั่งมากินอีกสักชุดว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ทานแล้วหลับลึกหลับสบายขึ้น
หลับนี่หลับอยู่ หลับดีหลับไอ้นี่อยู่ ก็รู้สึกก็ดีขึ้นอ่ะ มันเบาอ่ะพอเดินอะไรมันเบาเหมือนเรายกอะไรหนักๆระวางอ่ะ มันเบาลงอ่ะ ก็จะลอง สั่งมาทานอีกสัก ชุดค่ะ ถ้า ก็อยากจะบอกคนที่เป็นเหมือนฉันนี่นะมันปวดจริงๆทรมาน ถ้าพอกินได้ก็ลองดู มันจะเบาลงเบาลง
ลองมากินอีกชุดหนึ่ง
เนี่ยก็ว่าจะลองเอามากินต่ออีกชุดหนึ่ง รู้สึกมันเบาลงอ่ะมันเดินได้คล่องมันนั่งขัดสมาธิได้พับเพียบได้แล้ว
ใช่ใช่
จะปั่นเช้าเย็นเช้าเย็น
เดี๋ยวไม่มี
<laughs> ทีละ200 รอบ300 รอบเราก็นับไปด้วยไง
เดี๋ยวนี้
นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิได้เนี่ยนั่งได้ใช่ไหมแล้วพอ แค่เราทำงานมันนี่เราก็ ขัดสมาธิได้ เนี่ย
นั่งได้สบายแล้ว
ทำง่าย ไม่ได้
อ่า
เมื่อก่อนนี่จะบุญเลยกว่าจะนี่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ เนี่ย